วันนี้มาล้างจานให้บองบองกัน เราก็จะมาลองแปรงที่เพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็มาล้างจานแรกเนี่ยจะเป็นจานชายหาด จานเนี่ยถึงจะมีหลายช่องแต่ช่องมันนะค่อนข้างใหญ่นะ ไม่ได้เป็นซอกเล็กๆ ล้างง่ายอยู่ แค่ใช้ฟองน้ำถูไปถูมาก็สะอาดละ ต่อมาก็คือจานดอกไม้รูปแบบ advance มากแถมล้างยากสุดๆ ส่วนของดอกไม้กับวงรอบนอกอะคือล้างได้ปกติเลย แต่ว่าวงข้างในอะเอาฟองน้ำเข้าไปยากมาก จานนี้เลยจะไม่เหมาะกับน้องหมาที่หน้าสั้นนะ เพราะว่าค่อนข้างลึกหน้าน้องอาจจะเข้าไปไม่ได้ แล้วเราก็จะมาลองใช้แปรงซิลิโคนกับ lickmat ใส่น้ำยาไปแล้วมันไม่มีฟองเลย ก็เลยลองบีบฟองลงไปดูแล้วก็ถูต่อ สรุปมันไม่ค่อย work นะหรือผลใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้ เลยมาลองใช้แปรงเล็กขัดสนุกดี แต่ว่ามันเล็กไปหน่อยอาจจะต้องขัดแบบเฉพาะจุดเพื่อเนี้ยผลทิ้งไว้นานเกินเลยขัดคราบเหลืองของขมิ้นไม่ออก ต่อมาเป็นจานบ้านเห็ดผลจะเปิดน้ำแรงๆเลยเพื่อให้เศษอาหารนะหลุดออก แต่ตอนล้างจานอยู่ก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ทุกคนเห็นปะเห็นอะไรปะอะซูมเข้าไป มันคือน้องยุงมาเกาะตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แล้วไม่ยอมปล่อยเลย ผลก็เลยล้างน้องไปกับจานเลยบ๊ายบายจานเนี้ยถ้าทิ้งไว้จนอาหารแห้งอ่ะมันจะล้างยากมากเลยนะเพราะว่ามีซอกเล็กๆเยอะแต่แปรงเล็กช่วยล้างตรงซอกได้ดีเลยนะแต่ง่ายที่สุดเลยก็คือน้องกินเสร็จเมื่อไหร่ก็เอามาล้างเลยแบบนั้นคือจะล้างง่ายที่สุดจานรังผึ้งเนี่ยแต่ละช่องมันค่อนข้างลึกดูดิเกือบ2ข้อนิ้วเวลาล้างเนี่ยเลยต้องใช้ฟองน้ำค่อยๆขัดทีละช่องทีละช่องอันนี้เลยขอจัดอยู่ในกลุ่มล้างยากเพราะกว่าจะขัดครบทุกช่องอ่ะมันก็ใช้เวลาอยู่นะ